อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางมาดูการทำงานของทีมงานบารากัตอีกหนึ่งอย่างกันนะคะ
แน่นอน
ว่าเราดูแลครบจบเรื่องปัญหาของที่ดิน วันนี้ลูกค้ามีที่ดินมานำเสนอนะคะ ก็เลยใช้บริการถ่ายโดรนของทางเราค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าของเราก็รับบริการบินโดรนเพื่อถ่ายภาพที่ดินแนวสูง เพื่อนๆท่านไหนมีที่ดินแล้วอยากขายนะคะ การถ่ายภาพโดรนนะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะทำให้เห็นที่ดินของเราโดยทั้งหมดค่ะ
โดย
ที่โดรนนะคะ สามารถบินขึ้นสูงและถ่ายภาพมุมสูงได้ทำให้ได้ภาพรวมของพื้นที่ที่ครอบคลุมและแม่นยำ และภาพถ่ายจากโดรนนะคะ มีความละเอียดสูง และสามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์พื้นที่ได้อย่างแม่นยำค่ะ เช่น การวัดพื้นที่ การสร้างแผนที่ และการระบุคุณสมบัติต่างๆ แถมการใช้โดรนนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อบุคลากรในการที่จะเข้าไปยังพื้นที่ที่ยากๆ และอันตรายอีกด้วยค่ะ และการบินโดรนภาพถ่ายนะคะ เป็นวิธีที่รวดเร็วและคุ้มค่ากว่าการสำรวจภาคพื้นดินแบบเดิมๆค่ะ ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการสำรวจอีกด้วย ใครที่สนใจภาพถ่ายแบบโดรนนะคะ หรือว่าอยากจะมีแพลนขายที่ดินอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อทีมงานบารากัตเพื่อไปใช้บริการได้เลยนะคะ